สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็มาขุดไม้นะครับ ก็มาเจอตะโกต้นหนึ่งนะครับ มีลักษณะที่ขึ้นแล้วก็บิดเอี้ยวตัวมานะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยถ้ามีความเป็นไปได้เนี่ย ผมจะไม่เล่นชุดนี้นะครับ ก็จะเล่นชุดนี้นะครับ แต่ด้วย ที่เราขุดเข้าไปที่บริเวณนี้นะครับ ผลปรากฏว่าไม้ระบบรากไม่ดีนะครับ ก็เลยไม่ขุดนะครับ ก็ปล่อยไว้นะครับ โดยที่ยังไม่ได้ทำการตัดแต่งส่วนใด ๆออกนะครับ ก็จะต้องเปิดรากดูก่อนนะครับ ยังไม่ไปแตะต้องนะครับ เพราะว่า เราจะไม่ไปยุ่งกับไม้นะครับ หรือไปหยุด การเจริญเติบโตของไม้นะครับ ก็ให้เขาปล่อยอยู่กับตามธรรมชาติต่อไปนะครับ ก็มีลีลาที่บิดโค้งนะครับ ถ้ามองด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าส่วนโค้ง ก็กิ่งนี้ก็จะมารองรับ ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสขุดนะครับ แล้วเราก็ทำการปรับองศาตอนที่เราปลูกเนี่ย ไม้มันก็จะขึ้นเป็นรูปตัวนี้นะครับ แต่ทีนี้ว่าระบบตรงนี้นะครับ มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ รากก็ ไม่ได้มีอะไรที่น่าเร้าใจมากนะครับ ก็เลยต้องปล่อยไว้นะครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะต้องร่วมกันอนุรักษ์นะครับ ไม่ขุดทิ้งขุดขว้างนะครับ ไม่สวยก็อย่าไปขุดนะครับ ก็ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติต่อไปนะครับ